สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายจาไมก้า พาม่วน พามานาน้องสาวยายจาไมก้าเด้อจ้าเด้อ น้องสาวพี่สาวนั่นแหละจ้ะ อยู่ใกล้ๆกัน เข้ามาแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ตากับยายเด้อจ้า กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดทุกคลิปของยายจาไมก้าเด้อจ้าเด้อ
มาพี่น้องมา
ไป
พาเลาะอยู่ก่อนละ
พาเลาะหาหน่อคือเก่าแหละเนาะจ้าเนาะ อยู่แถวบ้าน ก็อยู่นาที่เคยเอาแหละจ้าเด้อ แต่ปีนี้ก็อยู่เฮือน ก็ค้ำก็คูณเล่า ไปเราถมไปแล้วเนาะจ้าเนาะ ไป ลุยเลยพี่น้อง ค้ำก็คูณเล่ากะถางออกแล้วก็ถมทีเนาะจ้าเนาะพี่น้อง เลยมาหาแถวนาเพิ่นนี่แหละ มีบ่เนาะ
เนี่ยมันคือบ่เห็น เห็นตุ่มเดียว
เห็นตุ่มเดียว
อุ้ย
วัด
ย่างมาทางพี้ก่อน เห็นตุ่มหนึ่งอยู่
อ๋อ นี่พี่น้อง เขาเอิ้นส้มซื่อ เขาเอิ้นนาหนอง หนองนา อ๋อ บ่ บรรยากาศเขียวขจี โอ้ย นี่ดิ
น้อง
ตาทองกำลังหาอยู่ เขียวอีหลีพี่น้อง ตาทองไปทางไหนเนาะพี่น้องไป โอ้ย โอ้ย โอ้ เออ เออ จะเป็นเออเสียงดังพี่น้องเพิ่นว่า เห็นบ่ โอ้ โอ้
หาทางเขาเอาอยู่พี่ หน่อบ่ใหญ่ปานใดดอกพี่น้องเอ้ย มันต้องย่างช้าๆ
นั่น ตาทองสับแล้ว งัดละ อ๋อ มีในหนามเนาะ ตาทองระวังเด้อ
โอ้ กอไผ่หนามพี่น้อง มีแต่หนามตัว
อู้ย หน่อน้อยๆก็มีนะพี่น้องเห็นบ่ เนาะ
เกาะไว้ล่ะ เกาะไว้ล่ะ
นั่น เกาะตาทองไว้ล่ะ ย่างเข้าไปหาตาทองบ่ได้ อ๋อ นี่ ปัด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  หน่อน้อยๆ เอาบ่นี่ตาทอง อู้ย ตัวนั้นหน่อยาวหื้อหน่อสั้น อุ้ย จักแนมบ่เห็นนำดอกพี่น้อง มาหาซอยกันเด้อพี่น้องเอ้ย เบิ่งนี่ข่อยว่าหน่อ แต่มันหน่อยาวหื้อมันเป็นต้นล่ะพี่น้อง
ตัวข้างในแม่นมันเป็นต้นเด้อ
จัก ลองมาเบิ่งเบิ่ง ข่อยก็สีตาก็ยังว่าเพาะเป็นหน่อ
ขาวๆใน
นี่มันเป็นหน่ออยู่นี่ มาเบิ่งเบิ่ง ก็ว่าหน่อนะนี่พี่น้อง สองต้นคู่แหม จักหนอ
ได้นอนนึงพี่น้อง
นี่มึงนี่มึง นี่แม่คอยว่านอคือเป็นต้นตาทอง
มันเป็นลำ
เป็นลำเลยนะนี่แม่
มันขึ้นสูงเลย
นี่แม่เดี๋ยวข่อยสิพี่น้อง นี่แม่ นี่แม่นอ นี่แม่
นั่นแหละมันจะเป็นลำขึ้นไปแล้วพู
เป็นลำแล้วโอ้เป็นลำแล้วพี่น้องสองนอ
มันขึ้นไปสูงสูง
นี่ นี่พี่น้องนี่
ให้เบิ้งเบิ้งสิเสาะเบิ้งให้เบิ้งดีๆพี่น้อง
เป็นลำล่ะ
ลำแล้ว
เป็นลำล่ะ
ขึ้นไปสูงจิต
อ่ะ คือไปสูงล่ะพี่น้อง
โอ้โหดู
ไป
เบิ่งทีหลังมันแกนหินปั่นหิน
แกนแล้วไปพี่น้อง
ได้นอเดียวพี่น้อง
ในนอเดียว
มันบ่มีมันขึ้นสูงหมด
บรรยากาศสระน้ำ โอ้ยพี่น้อง เขียวกระจี ช่วงนี้เขียวกระจี โอ้ยบรรยากาศพี่น้องยามเช้า เห็ด ลิ้นจือบ่นี่เห็ดหยังเนาะพี่น้อง คอมเมนต์มาได้เลยนะจ๊ะ พอดีเห็นเห็ดถ่ายเห็ดให้ดูจ้า ลองยางไปเบิ่งก่อนนั่น ไปพี่น้อง ไปลุ้นเลย ว่าจะมานบ่
พี่น้อง
เลย
นอนนึง
นอนหนึ่ง ถ่ายไปเห็นก็อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ย
ตุ่มมัน หลายอยู่พี่น้อง
ตู้มันหลายแต่มันยังบ่ทันนั่นนี่ โอ้
โอ้ขึ้นไปยากเลย
ขึ้นไปยาวเหมือนน้องบ่ได้มาเบิ่งบ่ได้มาเลาะ อ่ะ ได้สองหนอ เบิ่งอีกล่ะ ไอ้ตาทองมีอีกวะ ไอ้อ๋อตุ่มหนึ่ง เออตู้ ตาทองว่าอยู่ทางนี้ตุ่มหนึ่ง อ้าวตาทองเห็นหยัง
เห็นนอ
อ๋อโอ้ยลูกสาวยืนยังโดนมาเห็น โอ้ยพี่น้องมึงมันสูงแห้งอ่ะ เออ <laughs>
เอาพี่น้องเอา
เอา มา นี่ เออนี่พี่น้อง
เอาครับสองนอด้วย
หยังตาทองสองนอนอ่ะโอ้ย ยางไปบันไดขึ้นตาทองเลย พี่น้องในหูในตาขอโทษขอไปเด้อ
เห็นยัง
เอาสับเลย
นี่พี่น้อง
นี่เอาวางไว้ก่อน ให้อีกนอหนึ่ง
อู้นอนหนึ่ง ตำ
อ๋อตำ
อีกนอนหนึ่งนี่
อ๋อ เอาอุปสรรค ไม่มีความกีดขวาง โอ้ย มาถึกสโลกที่นี้เลยลูกสาวนี่ก็ได้ นั่น
โอ้ย
โดนบ่น่ะ
เขามือกูจ่อย
ระวังระวังเขามือ <laughs> เขามือคุณจบ ไม่ได้ตัดต่อนะคะ
หนามเขามือกูจ่อย อีหลีพี่น้อง
<laughs> คำอุทานเด้อจ้ะเด้ออุทาน
เรื่องว่าจริงด้วยแล้วมันของมันเจ็บเนาะพี่น้อง
อุทานตาทอง ตาทองอุทาน ตาทอง ไอ้เบิ่งเบิ่งมือนะ โดน น้อยหนึ่ง
ซิวๆพี่น้องไอ้นอนนี่เอาจากไหนนอน
นะ สิวๆ ความอุทานเนาะ
นอนนี่เอาจากไหนนอน
ตาทอง ทองผู้ได้ดึงไว้
โอ้ยกอไฟ
ก็ไปตาทองยาว นี่ก่อนพี่น้อง
เว้ยนะ
นะนั่นระวังโอ้ย จังสี่แล้วไม่มีน้ำ โอ้ย
พี่น้อง
สู้ๆเด้อตาเอ้ย
โอ้ย
ไป
นอพี่น้องโอ้
ไอ้ ป๊อดพี่น้อง
สูงสูง
ตาทองสูงๆพุ่น โอ้ยเป็นลำละพุ่น ไป
เฮ้ย
ไอ้อีกพุ่นนะ
ไปสูงหรอ
ไปสูงล่ะปล่อยไปปล่อยเป็นลำเนาะพี่น้องปล่อยเลย
โอ้ชุดเดียว
ถือมา ไปถือมาก่อน
เดี๋ยวก่อนพี่น้องดู
หนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ
เอาอีกนอนนึง
เอานอนหนึ่งก้อนหนึ่งก่อนนะ ให้ตาทองเขาไปเอาไปตอนตาทองออกมานะจ๊ะเนาะ มีจังนอตาทอง
นอเดียวนี่
นอหนึ่งเอาให้ตาทอง
เขาไปได้บ่ดอก
เข้าได้บ่
หาทางซ่อมอยู่
หาซ้ำสองเนาะสู้ๆตา เดี๋ยวลูกสาวยิบเป็นกำลังใจให้อยู่ทางผีเด้อ ไป จั่วจั่วจั่วอยู่ กำลังจะออกมานะครับ หน่อหนึ่ง ตาทองได้ย่างจ้า เบ้ย สอดพอเวสอดพอวอ <laughs> นี่
จ้ะละพี่น้องจ้ะ
นี่
แต่ถ้าได้ก็กินเท่านั้นละพี่น้อง
แม่น นี่ นี่
พี่น้อง
ถึงวันในสิบไดเนาะพี่น้องเนาะไป ให้ยาย
คอดเลยได้ใหญ่
ค้อนไปให้ยายแล้วปอก
จ้ะ
มือว่านเอาไปเฮ็ดจังได
เมื่อวานเฮ็ดน้องใหม่ชมพี่น้อง
เอาเมื่อวานเฮ็ดหน่อไม้ส้มอีกไว้
กัดต้มไว้นำแน่
ต้มไว้ไว้ให้พี่สาวเอาไว้ให้น้องสาวเราเนาะ
ตะมก
น้องสาวฝาก คนกรุงเทพแล้วไปให้ คนกรุงเทพเนาะให้ลูกสาวตาทองลูกสาวยายลูกสาวพี่สาว หนูเขิงนี่แหละจ้ะไปลุยเลย ไปแกะอีกจ้ะไป บอลเรียบเราจ้อง
สวัสดีจ้าพี่น้อง ตาทองกับลูกสาวไปสับมาแล้วยายก็สิปอกนะจ้ะเนาะ ปอกหน่อไม้หาช่วงนี้หาแต่หน่อไม้เลยเนาะพี่น้อง ยายก็สิมาปอกเฮ็ดฮอดเฮ็ดส้มนำ ก็บอกว่ายายก็เฮ็ดส้มไว้อยู่ไล่มาไว้อยู่ ยายก็สิ เฮ็ด ส้มไว้อยู่เนาะจ้ะเนาะ มาพี่น้องมาปอกด้วยกันสับมาแล้วยายก็มาปอกมาสับไว้เนาะจ้ะเนาะแล้วยายสิไปทางไหนสิพากันไปทางไหนยายก็ ไปบ่ได้เข้าโคกเข้าป่าก็หาสับกินหน่อไม้เนาะจ้ะเนาะ จะไปหาหยังพี่น้องเอ้ย
เลาะทุ่งไร่ทุ่งนาหมู่นี่ล่ะพี่น้อง
เลาะแถวบ้านนี่เลยจ้า ยายก็ไปใกล้บ่ได้
ได้หยังก็อ่อนนั่นละ
ยายก็ไปใกล้บ่ได้เนาะเฒ่าเนาะ
จ้า
หาบ่เลาะบ้านเลาะอันนี้แหละขอให้เจ้าพี่น้องเป็นกำลังใจให้ยายสุผู้สุคน <laughs> เออ ไป นี่พี่น้อง มาเฮ็ดไว้ได้กินรุ่นๆมาจ้ะเนาะ ว่านแรกก็เฮ็ด ผัก น้องสาวแล้วอันนี้ตัวนี้ยายก็สิเฮ็ดส้มไว้ หน่อไม้ส้ม ได้หลายแล้ว เอาไปที่สิ ได้เอาไว้ทั้งหมดนี่นะจ๊ะเนาะ เอามาทำกิน โอ้ย นี่พี่น้องยายปอกแล้วยายก็สิจักไว้เนาะจ้ะเนาะ จักไว้ถ้าแกง ถ้าเห็นหมูเฮ็ดอะไรเนาะจ้ะเนาะหามาแล้ว ใส่ตู้เย็นไว้ให้กินโดนๆแน่ต้มไว้แล้วก็ ให้กินโดนๆมาแล้วก็มาจักมาจัก มาพี่น้อง มาจักปลาทั้งสิ้นเนาะจ้ะ นี่แล้วก็ไปต้มใส่เกลือต้ม เฮ็ดส้มกะ มาไว้เนาะจ้ะเนาะ คันสิส้มก็มาไว้ แค่2 มื้อ3 มื้อ ยายเฮ็ดไว้เมื่อวานนี่ยายมาไว้เดี๋ยวยายจะไปเบิ่งนะจ๊ะเนาะ นี่ แล้วยายจะมาจับ ยายจะไปเบิ่ง ยายมาไว้นะจ๊ะ ตัวนี้ยายก็สิบ่ได้เฮ็ดดอกยายก็สิต้มไว้ ถ้าหมกถ้าแกงคือเก่า <laughs> พี่น้องเห็นบ่ที่ยายมาไว้เมื่อวานที่ยายได้มา นี่ยายมาไว้ อีกคืนหนึ่งยายก็สิเทออกเทออกแล้วอยากสิยัดใส่เทออกยายก็มาคั่นเกลือยายก็ มายัดใส่อันนี้ไว้กินโดนๆเนาะจ้ะเนาะยายกวดนี่ นี่ยายได้มาเมื่อวาน แต่ยายได้มามื้อนี้ยายก็สิเฮ็ดจักไว้ถ้าเฮ็ดหมกถ้าเฮ็ด กินเฮ็ดอยากไปเรื่อยๆ ยายให้เห็นตัวเฮ็ดสุกแล้วนะจ๊ะเนาะตัวเมื่อวานเฮ็ดต้มมื้อนี้ยายก็สิเฮ็ดไว้ทั้ง หมก ถ้าต้มเนาะพี่น้องถ้าต้ม นี่ยายก็สิจัก ต้มเฮ็ดหมก แก้เปื้อเฮ็ดหยังก็ได้ ซุปก็ได้เนาะจ้ะเนาะ หน่อไม้งัดทั้งงัดเลย
มาแล้วครับรถบริการขายไข่ไก่ เอามาบริการขายไปหอดหน้าบ้านหน้าเรือนกันแล้วครับ ไข่ไก่ตัวใหญ่ๆงามๆครับตัวนี้ เอามาบริการขายกันถูกครับ คุณลุงคุณป้าครับคุณน้าคุณอา สนจิตสนใจสนใจครับบอก เลยครับเด้อ
พี่น้อง บัดนี้ ยายก็สิจบคลิปแล้วพี่น้องเนาะ <laughs> จบคลิปไปสับหน่อไม้ก็มา ปอกจัก ไว้จะต้มไว้จะกิน ไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อ ถ้าชอบคลิปยายคลิป สับหน่อไม้ ตาทองเอาไปกับลูกสาวยายไปนำบ่ได้เนาะรถกะ ซ้อนได้แต่ตาทองเดี๋ยวนี้รถมันเฒ่าแล้ว ยายก็สิจบคลิปไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อ ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณที่ติดตามยายมาตลอดยายรักพี่น้องเด้อจ้าขอให้พี่น้อง แฟนคลับสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแห้งทุกผู้ทุกคนให้ร่ำให้รวยยิ่งๆขึ้นไปทุกคนเด้อจ้าเด้อสวัสดีจ้า สุขภาพแข็งแรงทุกผู้ทุกคนจ้าสวัสดีจ้าอีกครั้งจ้า บ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ